สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีพีอาร์ Channel ผู้หญิงชอบเกมกันด้วยนะคะทุกคน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
และวันนี้เราก็จะมาเล่นกันแบบหนึ่ง versus สี่เป็น EP ที่ เจ็ด แล้วนะคะทุกคน แล้วก็เล่นแบบไม่มีสกินปืนเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้เราจะไหวหรือเปล่า และสำหรับใครที่หลงกดเข้ามาเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะคะทุกคน
What a view! I wish I could freeze time!
ไหนดูซิในกล่องจะมีอะไรบ้าง โหโอเคเลยค่ะทุกคนได้เกาะสองมาด้วย แล้วก็ ยู เอ็ม พี แล้วมีคนลงฝั่งขวานะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหลอยเขากันลงแบบนี้ก็ได้เวลาหลอยสิจ๊ะ อยู่ตรงไหนจ๊ะ เดี๋ยวไปหา เอายืนนิ่งๆแบบนี้ เขาน่าจะเพิ่งลงนะคะทุกคน อุ้ย ใจเย็นนะจ๊ะ เออใจเย็นใจเย็นเลือดเหลือแค่ครึ่งหลอดเองใจเย็นจ้า โอ้โห เลยหัวทุกเม็ดเลย เลยหัวทุกเม็ดหมดเลยค่ะทุกคนเมื่อกี้ โอ้ตายแล้วอ๋อออกมาแบบนี้ ไม่ตายสักที สวยตายหนึ่งค่ะทุกคน เอายาแป๊บ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราซ้ำศพจากตัวนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปเอาเกาะสามกัน มีเกาะสามอยู่ฝั่งซ้ายนะคะทุกคน สวยจ้าได้มาคิวนึงแล้ว มีอีกไหมจ๊ะ ตอนนี้มีคนยิงกันอยู่ข้างหน้านะคะทุกคน แบบนี้ก็หลอยทีอ้าวแล้วมีตัวล้ม เอาแล้วแบบนี้ก็ โอ้โหกว่าจะตายได้ ยู เอ็ม พี ไม่ได้กินปืนยิงระยะไกลไม่ค่อยดีเลยค่ะทุกคน อุ้ยโทก้อน อือหือ โดนให้หน่อยก็ดีนะจ๊ะ เอาแล้วตั้งไอ้ว่าแบบนี้ ดันเลยค่ะทุกคน เอาจะไปไหนจ๊ะ เอาจะขึ้นรถเหรอแม่ขึ้นนะ เขากดผิดหรือเปล่าเนี่ย กดผิดไม่ผิดก็ช่างเถอะค่ะทุกคน แต่ตอนนี้เราไปเอาเกาะสามของเราก่อนดีกว่า โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ยิงได้สามคนแล้ว สามคิวเองอะนี่ไงเกาะสามของเรากว่าจะได้มา โอ้โห คนที่เมืองพริกน่าจะหมดแล้วล่ะค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะฟาร์มของอีกนิดแล้วก็ไปที่เมืองอื่นกันดีกว่า เดี๋ยวจะฟาร์มกระสุนอีกสักนิด เพราะว่ากระสุนน้อยมากเลยค่ะทุกคน กระสุน เอ อาร์ น้อยมาก ถ้าเกิดบวกตอนนี้ก็คงไม่ไหวนะคะทุกคน ส่วนเรื่องเกาะเนี่ย เกาะสามหมวกสามพร้อมมากเลยค่ะทุกคน ไอวอลก็มีตั้งห้าลูก ยาก็มีเก้ากล่อง โห เขาชุบกันจะเสร็จแล้วค่ะทุกคน ทันไหมเนี่ย ไม่ทันแน่เลย อุ้ยนั่นไง สับยิงหลีดแบบนี้ โอเคสวยค่ะทุกคน ไม่รอดนะจ๊ะ เอ้า เขาชุบได้ โหรูปนี้น่าจะซ้ำทิ้งนะคะทุกคน ซ้ำไม่ทันเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เราจะได้ยิงเยอะๆ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวไปหาจัดการคนในโดรนกันดีกว่า มาแล้วจ้า อยู่ไหนกันหมดเนี่ย อุ้ยนั่นไง โอ้ตายแล้วตายแล้ว โอ้ยยิงแรงมาก พันยาแป๊บนึงนะจ๊ะอย่าเพิ่งมา อุ้ยเขาดันมาเลยค่ะทุกคน น่าจะพันยาไม่ทันอ่ะ อืมไม่ทันแล้วแหละ ว่าไงจ๊ะพ่อหนุ่มโอไลออน อุ้ย โอ้โหไม่มีโซเนียในตุยเลยนะเนี่ยโอ้โหโซเนียลูกแม่ รักโซเนียสุดไปเลยตอนนี้ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราต้องระวังตัวไว้เพราะว่าในโดรนเมื่อกี้เห็นมีหลายตัวนะคะทุกคน ประมาทไม่ได้แถมโซเนียเราก็ใช้ไปแล้วด้วย ถ้าโดนยิงตุยก็คือตุยไปเลยอ่ะ ไม่มีโอกาส อุ้ยใจเย็นคนหนุ่มกางเกงส้ม มาแม่ซุ่มให้เสียง อุ้ยหลายตัวค่ะทุกคน นั่นไงว่าแล้วต้องมีคนเยอะ นี่แน่ตายไปหนึ่งค่ะทุกคน อ่าใจร้อนเหรอจ๊ะ ใจร้อนกับโทก้อนเหรอ ใจร้อนกับโทก้อนแบบนี้ก็ตุยไปนะจ๊ะ โอ้โอเคเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ยิงได้มาที่หกคิวแล้ว ได้เยอะอยู่นะเนี่ยเกมนี้ แต่ขอพันยาแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เกาะก็แตกหมดเลยเนี่ย แตกหรอค่ะทุกคน แต่ก็เหลือแบบครึ่งนึงอะ พันเกราะแป๊บ อย่าเพิ่งมากันอีกนะจ๊ะ โซเนียยังไม่มาเลยอะโซเนียยังไม่กลับมา ยังไม่กล้าสู้เท่าไหร่ เพราะว่าเรามาหนึ่งสี่นะคะทุกคน แถมไม่มีสกินปืนด้วย แล้วก็ไม่ได้เอาลูน่ามา เพราะถ้าเอาลูน่ามามันก็จะเหมือนกับแบบ เหมือนเอาตัวช่วยมา มันไม่เหมือนกับไม่ใช้สกินปืนนะคะทุกคน เพราะว่าแบบ ถึงไม่เอาสกินปืนมาลูน่ามันก็ช่วยอยู่ดีอ่ะ ก็เลยแบบไม่เอามานะคะทุกคน อ้าวแล้วมีตัว แม่สาวโซเนียหรือเปล่าเนี่ย ชุดขาวๆ แล้วเธอวิ่งไปไหนอ่ะ เธอไม่คิดจะยิงสวนหน่อยเหรอเธอ เอ้าเธอ กลับมาก่อนไปไหนเนี่ย เอา อะไรอ่ะ เอาระเบิดไปกินนะจ๊ะถ้างั้นน่ะ มาคุยกันก่อน อ๋อ อุ๊ย โอ้โหเกือบตุยเลย โอ้โห สวนมาอย่างเจ็บ ที่ซ่อมเกาะก็หมดแล้วด้วย มีที่ซ่อมเกาะไหมจ๊ะ อ่า เรียบร้อยเลยไม่มี ตายแล้วจะตายแล้วเนี่ย เอ้ย มาอีกตัว มาจากไหนเนี่ย โอ้โห ลูกซองร้อยเมตร อ้าว เอาแล้วไปไหนอีก อ้าว อ้าว หมดตี้เลยสิทีนี้ อะไรของเขาเนี่ย วิ่งมาแล้วก็วิ่งหนี โอเคช่างเขาเถอะค่ะทุกคน ตอนนี้เราขอพันยากันก่อน โอเคได้ไอวอลมาแล้วสิบลูก อ้าวมีเห็ดด้วย ขอกินเห็ดก่อนนะจ๊ะ อุ๊ย อุ๊ย ยิงเจ็บเกิน ใครเนี่ย เฮ้ย ปืนอะไรเนี่ย อย่างคล้ายๆปืนลอยนัด โอ้ตายแล้วรอดไหมเนี่ย ต้องรอดอยู่แล้วค่ะทุกคน อุ้ย ข้างหลังก็มาอีก โอ้ตายแล้ว จะเอาไหมจ๊ะ นี่ไง ตกใจหมดเลย โอ้โห ข้างหน้าก็มาอีก โซเนียก็ยังไม่หมดเวลา cooldown เลย แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โซเนียลูกรีบกลับมา โซเนีย โอเคสวยตายสอง อ้าว หมดหรือยังเนี่ย โอเคหมดแล้ว สวยจ้า นึกว่าจะไม่รอด โห นึกว่าจะตุยเมื่อกี้ รอดเฉยเลย เกาะก็สู้ชีวิตมาก เกือบแตกเลยอะ เหลือครึ่งเดียวอีกแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นเกาะสี่ แต่เราจะไม่เอาเพราะเราชอบเกาะสามมากกว่านะคะทุกคน ความรู้สึกเหมือนแบบเกาะสามมันอึดกว่าไงก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้ความคิดเห็นแบบส่วนตัวนะคะทุกคน เดินมาหนึ่งนาทีกว่ายังไม่มีคนสักคน ก็เลยเปิดโดนไปนะคะทุกคนเมื่อกี้ อุ้ยมีจริงด้วยมีตัว อุ้ยแล้วมีเยอะด้วย ตอนแรกไม่เห็นมีสักตัวเลย พอเปิดโดนปุ๊บเต็มเลยค่ะทุกคน นั่นไงเขายิงกันแล้ว อ้าว ได้เวลาหลอยสิแบบนี้ เฮ้ยต้นไม้ใช่ไหมน่ะ ใช่ อือหือเรียบร้อยเลยเขาตั้งไอ้วอ วงมาแล้วน่ะ เอาเอาเอา เรียบร้อย เอ้าข้างหลัง อือหือไม่ตุย อุ้ยข้างหน้าก็มี อุ้ย อุ้ยไอวอไอวอไอวอ อุ้ย ใจนะจ๊ะ หูยหัวเกือบแตก อุ้ยเยอะมากเยอะมาก โหวันรวมญาติหรือเปล่าเนี่ยมาจากไหนกันเนี่ย มาสิจ๊ะ นี่แหนตุยไปเลย อุ้ย อุ้ย โอ้โหถ้าจะเยอะขนาดนี้ โหเยอะมากเลยค่ะทุกคน โหไม่ไหวเลยอ่ะ ขออนุญาตแก้ตัวใหม่ มาจ้าลงที่เดิมเลย อุ้ยพ่อหนุ่มเสื้อม่วง เสื้อม่วงอีกแล้วเหรอ นี่แน่วิ่งแบบนี้ก็ตุยไปสิจ๊ะ โอเคค่ะทุกคนตายไปหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวนะ อะไรแวบๆฝั่งซ้าย เอานี่ไง อุ้ย ลูกซอง ลูกซองยาวด้วยขอนะจ๊ะลูกซองยาวอะ่ะ เมื่อกี้เราก็เกือบตุยเลยค่ะทุกคนเขายิงโดนหัวด้วย โอ้โห ต้นเกมได้มาเกาะสามหมวกสามอีกแล้วของดีต้นเกมแบบนี้กลัวตุยจังเลย มาจ้าเอา airdrop โลคนดีกว่า อีกหน่อยคงมาเป็นฝูงแน่ ดูทรงแล้วเนี่ย มีคนไหมจ้าแถวนี้ โหแถมอยู่เมืองพีคด้วย ไม่มีคนมาจริงเหรอเนี่ย อุ้ยนั่นไง มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวัสดีจ้า อุ้ย อุ้ยใจเย็นอุ้ยมากันเยอะจังเลย โอ้ยน้องรอดไหมนี่ ไม่น่าไปเรียกเขาเลยอะ่ะ มาสิจ้า มาจ้า ตอนนี้พร้อมแล้ว อุ้ยนั่นไง สกา สวย หูลาก นึกว่าจะลากไม่โดน เพราะตอนแรกมันล็อกเท้านะคะทุกคน โดนเฉยเลย แต่ยังมีอีกหลายตัว อุ๊ย นั่นไง อือหือ หลายตัว หลายตัวมากเลยค่ะทุกคน นี่แน่ อุ๊ย กล้า พ่อหนุ่มหมัดเมา อุ๊ย ใจเย็นนะจ๊ะ นี่แน่ ไอโซเนียมาแบบนี้ก็กดค้างไปเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะซ้ำก่อนแล้วค่อยไปหลอยตัวข้างนอกนะคะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวพันยาก่อนดีกว่า ไม่น่าไหวนะตอนนี้ โอเคค่ะทุกคนขอพันยาแป๊บ ออกมาสิจ๊ะ นี่แน่ปิดไอ้ว่าบังหน้า นี่แน่ นี่แน่ <laughs> เขายังไม่ได้ยิงสวนสักนิดเลยอ่ะ ยิงตายไปก่อนนะคะทุกคน ยิงแบบไม่มีโอกาสได้สวน มันต้องเล่นเชิงนะเกมนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะบอทหรือเปล่าเนี่ยยิงเราไม่ค่อยโดนเลยเฮ้ยเดี๋ยว ถ้าไม่บอทก็น่าจะผู้เล่นใหม่เลยค่ะทุกคนเขายิงเราไม่ค่อยโดนเลยอะ อ้าวจะโดนด่าว่ายิงบอทไหมนี่ นี่แหนเกาะแตกไปเลย โดนด่าไม่ด่าไม่เป็นไรนะคะทุกคนเพราะว่าเราแบบเด็กฝึกหัดเล่นหนึ่งสี่นะคะทุกคน นั่นไง สับยิง อืมเอ้า หลายตัวนี่จะยิงตัวหนึ่งล็อกตัวหนึ่งเฉยเลยเอ้ยใจเย็นนะจ๊ะ แล้วเราได้ skill ไอ้ไอโบแข็งตอนไหนเนี่ย เราไม่ได้เอาตัวละครโลโบมานะคะทุกคนเพราะเราไม่มีอยู่แล้วแหละไม่ได้เอาโลโบมา เพราะไม่มีนะคะทุกคน เฮ้ยใจเย็นเอ้ย อุ้ย ยิงเจ็บมาก อ้าว ใจร้อนอีกแล้วเจอวัยรุ่นใจร้อนอีกแล้ว นี่แหละอุ้ย อุ้ย อ้าวโอ้มากันหลายตัวเกินโอเคไม่เป็นไรค่ะทุกคนเราเล่นมาสองเกมแล้วไม่ไหวก็คือไม่ไหวโดนผู้เล่นใหม่ยิงด้วย